อ๋อ ก็ไม่ปกติอะค่ะ ใช่ ก็เหมือนอยู่เมืองไทยเป็นยังไงก็ <laughs> ก็ปกติค่ะ
แต่ว่าใครถ่ายรูปให้คะสวยจังเลยอ่ะ
น้องสาวถ่ายรูปให้
อ๋อเหรอที่แบบ
เออ
ถ่ายสองคนแบบ
ใช่ใช่ค่ะ ก็มีน้องสาวคอยถ่ายรูปให้ ผลัดกันค่ะ
อืม
ผลัดกันถ่ายรูป
ไอ้ภาพที่แบบมามุมสูงอะค่ะ
อ๋อมุมสูง มุมสูงใช้โดรนนะคะ
อืม
ใช่ใช้โดรนใช่ไปถ่ายรายการด้วยก็เลยอุปกรณ์ครบไง
คือไปถ่ายรายการด้วย
มีทั้งแบบว่าทั้งโดรนทั้งอะไรสำหรับถ่ายรายการค่ะ
เออ ไม่ใช่เป็นแบบคลิปเที่ยวครอบครัวอะไรอย่างนี้
เอ่อเรียกว่าแม่กับน้องเป็นแขกรับเชิญละกัน
เออค่ะ
<laughs> แล้วก็เอาคนที่บ้านไปเป็นแขกรับเชิญจะได้ไปเที่ยวด้วย
เห็นทริปนี้ได้เห็นกี้แบบใส่ชุดว่ายน้ำแบบเยอะขึ้นบ่อยขึ้น
ค่ะก็ปกติไปเอ่อว่ายน้ำเราก็ใส่ชุดว่ายน้ำ
อืมแต่มาแบบเซ็กซี่ขึ้นเลย
ค่ะ ที่จริงชุดว่ายน้ำมันก็แล้วแต่จะเลือกเนาะวันพีซทูพีซแล้วแต่เราก็ใส่ทั้งหมดอะค่ะใช่
อืม
เหมือนเราไม่ค่อยเห็นกี้ในลุคแบบเซ็กซี่จัดๆขนาด
ผัดผัดสลับ
ไม่ค่อยคุ้น
อ๋อ
นี้
ตา
คือที่จริงปกติอะใส่อยู่แล้วแต่อาจจะแบบว่าไม่ได้ถ่ายให้เห็น อันนี้ก็เห็นแต่ไกลลิบตา <laughs> ไกลลิบตาไปค่ะ
พี่ป๊อกห้ามไหมคะมีห่วง
อันนี้
ไม่ห้ามอยู่แล้ว
มีอะไรไหมอืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวลาเราทำกิจกรรมอะไรเราก็จะเลือกใส่เสื้อผ้าตรงตามกิจกรรมที่เราทำอ่ะเราออกกำลังกายเอ่อว่ายน้ำเราก็ใส่ชุดว่ายน้ำเราตีเทนนิสเราก็ใส่ชุดเทนนิสเราคือมันก็มันก็จะมีชุดในแต่ละกีฬาให้ใส่ตามกันไปค่ะ
ต้องส่งชุดให้เขาสแกนก่อนไหมคะก่อนก่อนส่ง
ไม่ค่ะชุดอยู่บนตัวเราเราก็เลือกเองค่ะ
เออ
หลายคนแซวว่าสู้หมากคิมได้ไหมคะรอบนี้มาลดี
สู้ไม่ได้เพราะพยายามดำน้ำถ่ายแล้วก็ไม่ได้สักที
มอง
ถึงขั้นต้องไลน์ไปถามคิมบอกว่าคิมยังไง
เออ
มองตายังไง
เออ
คิมบอกว่า
ปรึกษาอย่างนี้เหรอ
มันยากมันยากต้องใช้ความสามารถ
เออมันต้องใช้ inner
ก็คือหนูอ่ะมีกล้องเหมือนของคิม
อืม
แล้วก็ด้วยความที่เราไม่ค่อยเก่งเทคโนโลยีเท่าไหร่เราก็แบบว่าไลน์ไปถามเขาบอกว่าคิมมันปรับยังไงอ่ะแบบทำไม่เป็นจริงๆ
เออ
ใต้น้ำอะไรอย่างงี้
เราบอกว่าต้องถามมากเพราะว่ามากทำเป็น
แล้วคือป๊อกสู้หมากไม่ได้เหรอคะแบบขนาด
เออ
พี่ป๊อกสู้หมากไม่ได้เลย ไม่มีความสามารถในการถ่ายรูปเลยอ่ะ
เออ
ยังดีที่น้องสาวถ่ายรูปเก่ง
เขาบอกเขาจะแต่งเพลงให้นี่คะเขา
อืม
เขาบอกว่าเขาก็มีความสามารถที่ไม่เหมือนกันไปแตกต่างกันออกไปก็อ่
ไป
แต่ว่าทริปนี้ไม่มีภาพที่มาจากพี่ป๊อกเลยเหรอ
า น้อยค่ะ
ถ้ามารับ
<laughs> น้อยพี่ป๊อกพี่ป๊อกพี่ป๊อกค่อนข้างที่จะถนัดถ่ายภาพวิดีโอ แต่พวกพวกภาพในรายการจะเป็นพี่ป๊อกเป็นคนถ่ายค่ะ
ชอบตรง เอ็ม วี ของป๊อกอะแล้วที่ตัวเองไปบอกว่าไม่ต้องมาที่มีสาวบิกินี่เยอะๆแล้วกี้บอกว่าไม่ต้อง
ค่ะ อ๋อ ใช่ใช่พี่คือพี่ป๊อกเขาเพิ่งออกซิงเกิลที่เป็นแบบกับทีเจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบโปรเจกต์กับทีเจเอ่อเพลงไม่อันตราย
ไม่ต้องห่วงแทน
แล้วก็เอ่อเป็นเป็น เอ็ม วี ที่แบบว่ามีผู้หญิงใส่บิกินี่อะไรอย่างงี้ไงแล้วก็มีคนแบบมาคอมเมนต์ว่าเขาบอกว่าเอ่อทำไมไม่เห็นแก่หน้ามาร์กี้เลย
<laughs>
แบบว่าทำแบบนี้ได้ยังไงรับไม่ได้อะไรอย่างงี้
เออกลายเป็นดราม่าไปอืมอืม
ใช่ใช่มีดราม่าตอนที่ออกตัว teaser ไปตอนแบบอาทิตย์ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วเราทำไงคะตอนนั้น
ใช่
เราก็เลยไปเม้นตอบ
เพราะ เราก็เลยเม้นบอกว่าไม่ต้องขึ้นแทนสีสีโอเค
เห็นบอกว่านางแบบ
<laughs> คือเสียอนุญาตแล้วเนี่ยเหรอ
นางแบบเลือกเองเลยป่ะคะ
สีโอเค <laughs> เพราะว่าตอนที่ตอนที่หานางแบบเราก็ช่วยกันหากับพี่แพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ผ่านภาษีแล้ว
แต่เขามาขออนุญาตแล้วว่า เอ็ม วี จะออกมาเป็นประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็มีการพูดคุยกันอยู่แล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบอ่ะมีอะไรก็เราช่วยเหลือกันได้เราก็ช่วยเหลือกัน อย่างหานางแบบอะไรเงี้ยเราก็ช่วยกันหาอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องลงไปช่วยสแกนเองอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้สแกนนะ แต่ว่าแบบเหมือนแบบเราเราก็พอที่ที่จะแบบรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ลองถามถามคนรู้จักอ่าว่าแบบเออมีนางแบบมีอะไรอย่างงี้ที่แบบเล่น เอ็ม วี ได้ไหมค่ะใช่
แล้วตอนถ่ายนี้ไปดูด้วยไหมคะ
ไม่ได้ไปค่ะใช
แต่
่
กี้ไม่ถ่ายเองอะค่ะก็สวยเหมือนกันแขนขายาวอะ
โอ้ยพี่คะ
เออนางแบบได้อยู่
จะเอาอะไรไปโชว์เขาล่ะคะ
เออ
พี่ช่วยดูใน เอ็ม วี หน่อยสิคะมันโอ้ยมันคนละไซส์กันเลยนะคะ
เอาด้านหลังไงคะเดินด้านหลัง
โอ้ใช่
เขาเขามี request มาว่ากี้เพลงหน้ามันมาเล่นให้หน่อยอะไรเงี้ย
ไม่มีค่ะไม่มีเอาคนอื่นแหละดีละ
เออ
ใช่
เพราะเราไม่ได้ตาม
คือ <laughs> อุ๊บ
เราเล่น